สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งในวิชาเศรษฐศาสตร์นะครับ เป็นมุมมองเกี่ยวกับมนุษย์เราเนี่ยแหละครับ ที่เรียกว่าสัตว์เศรษฐกิจหรือ Homo economicus ที่มาจากเนื้อหาในบทเศรษฐศาสตร์มัธยมนะครับ ว่าเขามองว่าคนเราคิดตัดสินใจยังไง
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ คือถ้าเอาแบบรวบรัดนะคะ นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขามักจะตั้งต้นด้วยการมองว่ามนุษย์เราเนี่ยเป็นคนที่มีเหตุผลมากๆ พยายามทำทุกอย่างให้ตัวเองมีความสุข หรือได้ประโยชน์สูงสุดที่เขาเรียกอรรถประโยชน์นะคะ แล้วก็พยายามเลี่ยงความทุกข์หรืออรรถทุกข์ นึกภาพง่ายๆ ก็เหมือนเวลาเราใช้แอปแผนที่นำทางอะค่ะ เราก็จะเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับเราใช่ไหมคะ อาจจะเร็วสุด ประหยัดสุด หรือสั้นสุดอะไรแบบเนี้ย
อ๋อครับครับ คือเป็นคนเวอร์ชั่นที่แบบคิดคำนวณเป๊ะๆตลอดเวลา เพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์สูงสุด
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แต่ เอ๊ะทำไมต้องมองภาพมนุษย์ให้มันดูเรียบง่าย หรืออาจจะดูเห็นแก่ตัวนิด ๆ แบบนั้นล่ะครับ ทั้งที่เรารู้ๆกันอยู่ว่าคนจริง ๆ มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย
อืม นั่นสิครับ คือจริง ๆ การใช้โมเดลที่เรียบง่ายแบบนี้นะคะ มันเหมือนเป็นจุดสตาร์ทที่ดี ช่วยให้นักเศรษฐศาสตร์เขาวิเคราะห์พฤติกรรมส่วนใหญ่ได้ง่ายขึ้น หรือสร้างทฤษฎีพื้นฐานได้ อย่างเรื่องการตัดสินใจเวลาเรามีทรัพยากรจำกัด มีข้อจำกัดต่างๆอะค่ะ
เข้าใจครับ อย่างในเอกสารมีตัวอย่างนาย A นักเรียนมปลาย มีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันหมดเลย ทีนี้จะแบ่งเวลายังไง นอน เรียน พักผ่อน สมมุติเริ่มที่ 888 ชั่วโมง ถ้าอยากเรียนเพิ่มขึ้น ชั่วโมงที่ 9 งี้
อืม
ค่ะ
ก็ต้องไปลดเวลานอนหรือเวลาพักผ่อนลง อันนี้ก็คือข้อจำกัดเรื่องเวลาแล้วก็การได้อย่างเสียอย่าง หรือ trade off
ถูกต้องค่ะ
แล้วไอ้การที่เรายอมสละเวลาพักผ่อน เช่น อดดูซีรีส์เพื่อไปอ่านหนังสือเพิ่มเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ความสุขที่เสียไปจากการไม่ได้ดูซีรีส์
ค่ะ
อันนั้นแหละที่เรียกว่าต้นทุนค่าเสียโอกาส มูลค่าของทางเลือกที่ดีที่สุดที่สละไป
ใช่เลยค่ะ ชัดเจนมาก และการตัดสินใจพวกนี้นะคะ ส่วนใหญ่นักเศรษฐศาสตร์จะมองไปที่การเปลี่ยนแปลงทีละหน่วยเล็กๆ หรือที่เรียกว่าการคิดเชิงหน่วยสุดท้าย marginal change คือนาย A ไม่ได้ตัดสินใจปุ๊บว่าจะเรียน 10 ชั่วโมงรวด
อ๋อ
แต่จะคิดว่า เออ เรียนชั่วโมงที่ 9 เพิ่มดีไหม ชั่วโมงที่ 10 ล่ะ โดยเทียบประโยชน์ที่ได้เพิ่มขึ้นมา กับความสุขที่ต้องเสียไปจากการลดเวลานอนหรือพักผ่อนทีละนิดนิด
ครับครับ
ซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับกฎหนึ่งที่สำคัญมาก คือกฎการลดน้อยถอยลงของอรรถประโยชน์ส่วนเพิ่มค่ะ
อ๋อ อันนี้คุ้นๆครับ ที่ว่าความพอใจหรือประโยชน์ที่เราได้จากของอย่างเดียวกันชิ้นต่อๆไปมันจะน้อยลงเรื่อยๆ
ใช่เลยค่ะ
เหมือนกินน้ำอัดลมแก้วแรก อร่อยมาก แก้ว2แก้ว3ก็เริ่มเฉยๆละ
ถูกต้องค่ะ หรืออย่างนาย A เนี่ยเรียนชั่วโมงแรก ๆ อาจจะหัวแล่น ได้ความรู้เยอะ แต่พอชั่วโมงที่ 10 หรือ 11 เนี่ย ประโยชน์ที่ได้เพิ่มอาจจะน้อยลงมากแล้ว เพราะเริ่มล้าเริ่มเบลอ
ครับครับ เห็นภาพเลย
แนวคิดเรื่อง marginal utility ที่ลดลงเนี่ยค่ะ มันสำคัญมากนะ เพราะใช้อธิบายได้ว่าทำไมเส้นอุปสงค์หรือ demand curve เนี่ยส่วนใหญ่มันถึงลาดลง
อ๋อ คือของถูกลงคนก็เลยอยากซื้อเพิ่ม เพราะหน่วยหลังๆ ประโยชน์มันน้อยลง ต้องราคาถูกถึงจะคุ้ม
ใช่ค่ะ แล้วก็อธิบายเส้นอุปทานหรือ supply curve ที่มักจะชันขึ้น คือของแพงขึ้น คนขายก็ยิ่งอยากขายมากขึ้น เพราะกำไรส่วนเพิ่มมันจูงใจ
ครับ
ทั้งหมดนี้ก็มาจากสมมติฐานว่าทั้งผู้ซื้อผู้ขายตัดสินใจอย่างมีเหตุผลตามโมเดลสัตว์เศรษฐกิจนี้ล่ะค่ะ
ฟังตามทฤษฎีก็ดูสมเหตุสมผลดีนะครับ แต่ว่าคำถามสำคัญเลยคือ แล้วคนจริงๆอะครับ เป็นสัตว์เศรษฐกิจแบบนั้นเป๊ะๆเลยหรือเปล่า เราคิดถึงแต่ตัวเองคำนวณเป๊ะๆทุกอย่างตลอดเวลาจริงเหรอ
นั่นน่ะสิคะ
เห็นในเอกสารมีพูดถึงเกมยื่นคำขาดหรือ Ultimatum Game อันนี้น่าสนใจมากครับ ใช้ทดสอบเรื่องนี้ได้ยังไงครับ
อ๋อ เกมนี้ง่ายมากเลยค่ะ มีผู้เล่นสองคน คนหนึ่งเป็นผู้เสนอ อีกคนเป็นผู้สนอง
ครับ
ผู้เสนอเนี่ยจะได้เงินมาจำนวนหนึ่งสมมติ100 บาท แล้วต้องมีหน้าที่แค่แบ่งเงินก้อนนี้ให้ผู้สนอง จะแบ่งเท่าไหร่ก็ได้ ส่วนผู้สนองทำได้อย่างเดียวคือ จะรับข้อเสนอนั้นหรือปฏิเสธ
อือหือ
ถ้าผู้สนองรับก็แบ่งเงินกันไปตามที่เสนอเลย แต่ถ้าปฏิเสธ
อดทั้งคู่
ใช่ค่ะ อดทั้งคู่ไม่ได้อะไรเลยทั้งสองคน
โห ถ้าใช้ตรรกะแบบสัตว์เศรษฐกิจที่คิดถึงแต่ประโยชน์ตัวเองสูงสุด ผู้เสนอก็ควรจะให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยสิครับ เช่นบาทเดียวมอ
ถูกต้องค่ะ
เพราะยังไงผู้สนองก็ควรจะรับเพราะ1บาทยังไงก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย คือ0บาท ใช่ไหมครับ
ตามหลักเหตุผลแบบสัตว์เศรษฐกิจเป๊ะเป๊ะเลยคือแบบนั้นค่ะ บาทเดียวก็ต้องเอา แต่ว่าผลการทดลองจริงที่เขาทำกันเยอะมากทั่วโลกเลยนะคะ มันน่าสนใจมาก
เป็นยังไงครับ
พบว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ผู้เสนอส่วนใหญ่มักจะยื่นข้อเสนอให้ผู้สนองประมาณ 40-45%ของเงินทั้งหมดเลยนะคะ
โห ไม่ใช่แค่บาทเดียว เกือบครึ่งเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นคือฝั่งผู้สนองนะคะ ถ้าได้รับข้อเสนอที่ต่ำกว่าสัก 20-30%ลงไปเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะปฏิเสธ
อ้าว ปฏิเสธทำไมครับ ยอมอด
ใช่ค่ะ ยอมไม่ได้อะไรเลย ดีกว่าได้แบบน้อยนิด แล้วรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม
โอ้โห แสดงว่าความรู้สึกเรื่องความยุติธรรม ความแฟร์ไม่แฟร์นี่มันมีผลจริงๆใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่คำนวณบวกลบอย่างเดียว
มีผลมาก ๆ เลยค่ะ แล้วที่มันซับซ้อนไปกว่านั้นอีกคือ ผลลัพธ์มันต่างกันไปตามวัฒนธรรมด้วยนะคะ
อ้าวเหรอครับ ต่างกันยังไงบ้างครับ
อย่างเช่น มีการทดลองกับชาวมัชิเกวงกายในเปรูนะคะ สังคมเขาจะแบบค่อนข้างพึ่งตัวเองสูง ไม่ค่อยมีระบบการร่วมมือหรือแบ่งปันที่ซับซ้อนเท่าไหร่
ครับ
ผลคือกลุ่มนี้เนี่ยผู้เสนอให้ค่อนข้างน้อย และผู้สนองก็ยอมรับข้อเสนอที่ต่ำมากๆ ใกล้เคียงกับทฤษฎีสัตว์เศรษฐกิจเลยค่ะ
อ๋อ แปลว่าวัฒนธรรมส่งผลจริง
ใช่ค่ะ แต่ในทางกลับกันนะคะ บางเผ่าในปาปัวนิวกินีเนี่ย ถ้าผู้เสนอให้เยอะเกินไป แบบเกินครึ่งนะคะ
ครับ
ผู้สนองอาจจะปฏิเสธ เพราะเขามองว่าการให้เยอะเกินไปเหมือนเป็นการสร้างบุญคุณ หรือพยายามแสดงสถานะที่เหนือกว่า ซึ่งอาจจะไม่ดีในวัฒนธรรมเขา
โอ้โห แปลกดีครับ
อีกตัวอย่างที่ชัดมากคือ ชาวลามาเลราในอินโดนีเซียที่เป็นนักล่าวาฬ แล้วมีวัฒนธรรมการแบ่งปันอาหารที่ล่ามาได้ให้ทั้งชุมชนอย่างเข้มแข็ง
ครับ
กลุ่มนี้เนี่ยผู้เสนอกลับมีแนวโน้มที่จะเสนอให้สูงกว่าครึ่งด้วยซ้ำไปค่ะ
สูงกว่าครึ่ง
ใช่ค่ะ เพราะมันสะท้อนบรรทัดฐานเรื่องการแบ่งปันในสังคมเขา
โห ชัดเจนมากเลยครับ ว่าปัจจัยทางสังคม วัฒนธรรม ความเชื่อเรื่องความแฟร์เนี่ย มันส่งผลต่อการตัดสินใจทางเศรษฐกิจของเราจริง ๆ ไม่ใช่แค่การคำนวณล้วนๆแบบสัตว์เศรษฐกิจ
ถูกต้องที่สุดค่ะ มนุษย์เราซับซ้อนกว่านั้นเยอะ มีเรื่องอารมณ์ความรู้สึกบรรทัดฐานสังคมวัฒนธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องเต็มไปหมด
ครับ แต่ถึงแม้ว่าแนวคิดสัตว์เศรษฐกิจ มันจะมีข้อจำกัด แล้วก็ไม่ตรงกับคนจริงๆ 100%แบบนี้ นักเศรษฐศาสตร์เขาก็ยังใช้เป็นฐานในการอธิบายอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือถึงแม้จะถูกวิจารณ์เยอะนะคะ แต่โมเดลสัตว์เศรษฐกิจเนี่ย ก็ยังถือว่าเป็นเครื่องมือตั้งต้นที่มีประโยชน์อยู่ มันช่วยให้เราเข้าใจหลักการพื้นฐานง่าย ๆ ของการตัดสินใจภายใต้ข้อจำกัดได้ เหมือนเป็นจุดเริ่มต้น ก่อนที่เราจะไปพิจารณาปัจจัยอื่น ๆ ที่ซับซ้อนขึ้น เช่นเรื่องอคติทางความคิด อารมณ์ หรืออิทธิพลจากสังคมวัฒนธรรมอย่างที่เราเห็นชัด ๆ จากเกมยื่นคำขาดนี่แหละค่ะ
ครับ เข้าใจเลยครับ ก็น่าสนใจดีนะครับ สุดท้ายนี้อยากจะชวนคิดต่อนิดนึงครับว่า การที่เราเห็นว่าความยุติธรรมหรือความสมเหตุสมผลทางเศรษฐกิจเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องตายตัวเป็นสากลขนาดนั้น แต่มันขึ้นอยู่กับมุมมองค่านิยม วัฒนธรรมของแต่ละสังคม อย่างผลที่ต่างกันมากๆ ในเกมยื่นคำขาดที่เราคุยกันเนี่ย มันอาจจะทำให้เราต้องกลับมามองปฏิสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจต่างๆ ใหม่หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ ๆ อย่างการเจรจาการค้าระหว่างประเทศ หรือแม้แต่การต่อรองเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันของเราเอง การเข้าใจความแตกต่างทางวัฒนธรรมตรงนี้ อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามอง หรือวิธีที่เราเข้าหาการต่อรองพวกนั้นไปเลยก็ได้นะครับ